เมื่ออยู่กับน้องนะคะ เมื่อน้องทำดีนะคะ เมื่อน้องเอ่อ มีการแบ่งปันเกิดขึ้น คือสิ่งนี้เราต้องสอนด้วยนะ อาลูกขนมแบ่งพี่หน่อย เนี่ยอ่ะเวลาทานข้าวด้วยกันเป็นโอกาสดีที่เราจะสามารถสอนลูกๆได้ด้วยการทำเป็นตัวอย่างให้ดู พ่อนี่อร่อยมากเลยแม่ชอบมาก แม่แบ่งพ่อนะ อะไรประมาณนี้นะคะ อุ้ยพ่อหนังสือเล่มนี้ดีจัง เนี่ย แม่แบ่งพ่อนะ หรือว่ามีของกินที่อร่อยอร่อยนะคะ กินด้วยกันอยู่ด้วยกันเนี้ย เป็นโอกาสฝึกฝนเลยนะคะ ฝึกการแบ่งนะคะ เขาจะเข้าใจคำว่าแบ่งกัน ชอบมากแบ่งกัน เห็นไหมคะคำที่เราใส่ลงไปมันเป็น password เนาะ มันเป็น key โอ้อันนี้แม่ชอบมากเลย แม่แบ่งพ่อนะ อุ้ยการ์ตูนเล่มนี้แม่ชอบมากเลยลูก นี่แม่แบ่งลูกอ่านด้วยนะ นะคะ ของเล่นชิ้นโปรดของลูก อ่า เอ๊ะลูกจะแบ่งชิ้นไหนให้พี่นะ ลูกจะแบ่งชิ้นไหนให้น้องนะ อะไรจะแบ่งกันดีนะคะ อ่ะ หรือแม้แต่การไปซื้อของซื้อขนมใช่ไหมคะ หนูดูเผื่อน้องด้วยนะ น้องชอบอะไร หนูจำได้ไหมคะ ใช่ไหมคะ หรือบอกน้อง พี่ชอบอะไร ฝากพี่หนึ่งชิ้นนะคะ ไปถึงก็เอาไปแบ่งพี่ เอาไปฝากพี่ อันนี้เป็นการสอน สอนโดยธรรมชาติ สอนโดยอัตโนมัติ เขาจะจำได้ว่าการแบ่งคืออะไรนะคะ
Okay, okay, okay.